เพื่อจะให้หวานผมจะชวนให้ใส่นี่เลยครับน้ำส้มสายชูที่หมักจากน้ำองุ่นครับ
ขอดมหน่อย
ขอดมหน่อย มิโกะครับวันนี้เรามาอยู่กันในห้องครัวเราต้องพูดถึงอาหารแน่นอนถูกไหมมิโกะรู้ไหมว่าเราเนี่ยรับรสได้กี่รส
ใช่ค่ะ ห้ารสค่ะ
โอ้โหมีอะไรบ้าง5รสไล่ให้ฟังหน่อย
อ่า มีหวานเค็มเปรี้ยวขมแล้วก็
และ
อูมามิป่ะ
อูมามิสุดยอดถ้าหวานเนี่ยก็น้ำตาลทำให้เกิดรสหวานถูกไหม
ใช่ค่ะ
เค็มนี่อะไรอะ
เกลือ
เกลือเปรี้ยว
พวกมะนาวค่ะ
พวกมะนาวถูกไหมพวกกรดต่างๆแล้วขม
มะระ
อ่ะมะระก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ทำให้เกิดความขมได้เกิดรสขมได้แล้วอูมามินี่มันจะมาจากไหนเนี่ย
เป็นรสนัวๆหรือเปล่า
รสนัวๆใช่แล้วอูมามิคือรสรสหนึ่งครับซึ่งถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นแปลว่ากลมกล่อมแปลว่าอร่อย จริงๆแล้วอูมามิเนี่ยเกิดจากการที่มันมีกรดอะมิโนบางตัวเนี่ยสามารถจะไปกระตุ้นเจ้าตัวรับรสที่อยู่ในลิ้นของเรานะครับแล้วทำให้เกิดรสที่เรียกว่ารสกลมกล่อมเจ้ากรดอะมิโนตัวนี้มันพบอยู่ในโปรตีนที่ถูกย่อยสลายน้ำปลาเป็นต้นน้ำปลาร้าเป็นต้นน้ำบูดูเป็นต้นซีอิ๊วเป็นต้นเหล่านี้ก็คือเป็นโปรตีนที่ถูกย่อยสลายผ่านการหมักกลายเป็น amino acid ที่จะมากระตุ้นให้เกิดรสอูมามิจาก 5รสเนี่ยครับ
ค่ะ
มิโกะชอบรสไหนเป็นพิเศษ
หวานค่ะ
รสหวานเลยนะตอบแบบไม่ต้องคิดเลยเนาะรสหวานวันนี้เราจะมาลองดูว่ารสหวานหวานยังไงถึงจะหวานแล้วถูกใจสิ่งที่ผมจะให้มิโกะทำก็คือเราจะเตรียมน้ำหวานกันมิโกะครับตวงน้ำ1ถ้วยตวงครับใส่ลงไปเลยครับ1ถ้วยตวง หลังจากนั้นมิโกะครับเติมน้ำตาลลงไปครั้งละ1ช้อนชาเทลงไปเลยครับใส่ลงไปเลย
ได้แล้วค่ะ
มิโกะใส่น้ำตาลลงไปแล้วเราต้องคนให้เขาละลายครับ
พอได้แล้วค่ะ
ได้อยู่น้ำตาล1ช้อนชาที่ใส่ลงไปในน้ำ1ถ้วยเนี่ยรสชาติหวานถูกใจมิโกะหรือเปล่าชิมเลย
ไม่
ไม่เลยเป็นไงรสชาติเป็นไงมัน
หวานอ่อนๆนะคะ
หวานอ่อนๆมิโกะครับเติมลงไปอีก1ช้อนชาครับ คนเลยครับ โอเคหมดแล้วล่ะผมว่าชิมเลย
<laughs> อีกนิดนึงได้ไหม
อีกนิดนึงได้ไหมได้เลยใส่ลงไปครับช้อนที่3 ได้ละละลายละมิโกะครับ3ช้อนชา
หวานแล้ว
หวานแล้วเนาะ
หวานเลย
แต่หวานแบบเนี้ยมันหวานแบบมันหวานเลยใช่ไหมหวานแหลมเลยใช่ไหม
ค่ะ หวานแบบหวานแหลมค่ะ
หวานแบบหวานแหลมเลยใช่ไหม
จี๊ดจี๊ดเลย
ถ้าเผื่อผมจะชวนให้มิโกะลองใส่อะไรลงไปสักอย่างหนึ่งเพื่อจะให้หวานตัวเนี้ยมันหวานแล้วถูกใจมากขึ้นผมจะชวนให้ใส่นี่เลยครับน้ำส้มสายชูที่หมักจากน้ำองุ่นครับผมขอให้มิโกะแบ่งสารละลายตรงนี้ครับที่เป็นน้ำผสมน้ำตาลของเราเนี่ยเป็น2แก้วเท่าๆกันครับเท่ายัง
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่นะเท่านะ
ค่ะ
เราจะเอาเศษ1/3ช้อนชาครับ
พอดี
มิโกะครับ ลองเอาอันนี้ครับใส่ลงไปในนั้น
<laughs> เสียวหก
มิโกะครับคนมันหน่อยครับ
ได้ค่ะ ขนม
ขอดมหน่อยอ่ะไม่ว่ากันดมได้ก่อนที่จะชิมแก้วนี้ ผมจะมีแก้วหนึ่งเราจะตวงน้ำครึ่งถ้วยตวงใส่ในแก้วใบที่3ครับ
ค่ะ
และเราจะตวงน้ำส้มสายชูตัวนี้ครับเศษ1/3ช้อนชาใส่ลงไปในแก้วที่3ครับมิโกะลองชิมน้ำผสมน้ำส้มสายชูตัวนี้ก่อนครับ รสชาติเป็นไงครับ <laughs> รสชาติก็คือเป็นน้ำส้มสายชู
ใช่เปรี้ยวอมหวานค่ะแต่ว่าเปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำเลยใช่ไหมทีนี้เราจะลองครับน้ำตาลและ
ใช่ น้ำ น้ำตาลแล้วก็น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูลองชิมครับ
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยเลยใช่ไหมถ้าเทียบระหว่างน้ำกับน้ำตาลเฉยๆเป็นยังไงครับ
รู้สึกว่านี้อร่อยกว่าเพราะว่ามันมีแทรกเปรี้ยวนิดนึง
อร่อยกว่า ปกติแล้วเนี่ยครับเวลาที่เราดื่มน้ำผลไม้หรือกินผลไม้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
รสชาติที่เรามักจะได้ก่อนจะเป็นรสหวานถูกไหม
ใช่ใช่
แต่ในผลไม้มันก็จะมีกรดผลไม้อยู่ด้วยซึ่งกรดผลไม้เหล่านั้นก็จะนำให้เกิดรสเปรี้ยวที่ซ่อนอยู่ในความหวานนี่คือสิ่งที่เราทำกันเลยครับแต่ในขนมไทยเนี่ยนอกจากจะเน้นเรื่องหวานแล้วเนี่ย มักจะใส่เกลือตัดความหวานลงไปหน่อยด้วยถูกไหม
ใช่ ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าในแก้วที่2เนี่ยถ้าใส่เกลือลงไปรสชาติมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะเอาสักปลายช้อนก็ได้ครับ
เกลือละลายง่ายกว่าน้ำตาล
ละลายง่ายถูกต้องอ่ะชิมเลยครับ รสชาติดีขึ้นหน่อยไหมดีขึ้น
อร่อยกว่าเมื่อกี้อีก
อร่อยกว่าเมื่อกี้อีก
ใช่
จะเห็นว่านะครับการที่มีรสหวานนำมาแล้วมีรสเปรี้ยวใส่เข้าไปสักนิดนึงแล้วรสเค็มใส่เข้าไปนิดนึงรสชาติมันจะดีขึ้นมันจะดีขึ้นถูกไหมมันอาจจะไม่ได้ให้เป็นรสอูมามิหรือรสกลมกล่อมแต่รสชาติมันจะกลมกลมมนมนขึ้นหน่อยถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อวันนี้นะลองออกไปดูขวดของผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นน้ำดื่มที่เป็นรสหวานทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ กลมกล่อม ใช่ ใช่ ค่ะ
ลองดูซิว่าบนฉลากนะเขาเขียนไหมว่าอะไรที่เป็นวัตถุให้ความหวานแล้วอะไร ที่เป็นวัตถุที่จะให้รสเปรี้ยว หรือว่าอะไรที่จะเป็นวัตถุที่ให้รสเค็มบ้าง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะ
ได้ได้